สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆตำรวจสภ.ทุ่งหลวง ที่มาร่วมกันสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน และสร้างความมั่นใจกับผู้ปกครอง ว่าโรงเรียนของเราดูแลห่วงใยใส่ใจ สวมหมวกนิรภัย 100%
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทธิติวัฒน์ประภัสเตชานนท์ครับสารวัตรป้องกันปรามสถานีตำรวจภูธรทุ่งหลวงครับวันนี้ก็ มีโอกาสดีๆนะครับสวัสดีครับท่านผอ.มาพบปะพูดคุยให้สัมภาษณ์กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนคิดว่ายังไงโครงการนี้ ดียังไงปิดโรงเรียนเปิดโรงรถ ก่อนที่โรงเรียนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาทำโครงการนี้กับขณะทำและหลังทำครับ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทางสภ.ทุ่งหลวง
ครับ ครับผม
นายตำรวจทุกนายที่มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันแรกจนใกล้จะสิ้นโครงการนะคะต้องบอกเลยว่าเราค้นพบถึงความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมนักเรียนในเรื่องของจราจรเรื่องสวมหมวกกันน็อกแล้วก็เรื่องของรถมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ ครับผม
อย่างเด่นชัดมากเมื่อก่อนที่ดำเนินการใช่ว่าโรงเรียนไม่ดำเนินการหรือว่าไม่ป้องปรามหรืออะไรต่างๆแต่ว่าความร่วมมือที่ได้เนี่ยยังไม่เห็นผลแต่เมื่อเราได้ร่วมมืออย่างจริงจังกับสภ.ทุ่งหลวงปิดโรงเรียนเปิดโรงรถ
ครับ อืม ครับ ครับ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาร่วมกับเราแล้วก็มีกระบวนการคัดกรองเด็ก
ครับ
แล้วสามารถที่จะบ่งบอกได้อย่าง 100% ว่าเด็กคนไหนเอารถมาหรือ เอาหมวกกันน็อกมามีพรบหรือไม่ เราสามารถคัดกรองแล้วก็บอกสถิติในแต่ละวันได้ จนมาถึงวันนี้หมวกกันน็อก
อืม ครับ
100%
อืม
พรบลดลงมาเหลือไม่เกิน 8 คน
อืม
ดังนั้นเนี่ยความสำเร็จของโครงการตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนำมาซึ่งความชื่นใจชื่นชมแล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ปกครองก็จะไว้ใจ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยก็เชื่อว่าเมื่อสิ้นโครงการเราจะมีหมวกนิรภัย 100% และพรบ 100% ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางสภ.ทุ่งหลวง
ครับ
นายตำรวจทุกนายนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับท่านผู้อำนวยการก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วก่อนมีโครงการนะครับเด็กไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับพอโครงการนี้เข้ามาขณะทำโครงการเด็กเริ่มทยอยที่มีหมวกมากขึ้นแล้วก็ทำพรบมากขึ้นนะครับซึ่งโครงการนี้เราเริ่มเมื่อ
อืม
20 พฤษภาคม 2500 นะครับในพระบรมราชานุเคราะห์เนี่ยจะเป็น โรงเรียนแรกและโรงเรียนต้นๆของอำเภอปากท่อจะครบ 100% ทั้งหมวกและพรบครับวันนี้ก็ทางสถานีตำรวจภูธรทุ่งหลวงก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะการปิดโรงเรียนเปิดโรงรถนะคะ เราทำร่วมกับสถานีตำรวจภูธรทุ่งหลวง วันนี้นะคะ หมวกกันน็อก 100% แล้วถามผู้ปกครองสักนิดนึงค่ะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้
ก็รู้สึกโอเคมากๆเลย ก็คือแบบ หลังจากที่ว่าไม่ค่อยมีเด็กใส่หมวกมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทุกวันนี้ก็คือเป็นเต็ม 100%
100%
ใช่ ก็คือมีหมวกกันทุกคน
เราเคยเป็นศิษย์เก่าที่นี่
ใช่ครับ
เคยทำได้แบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าวันไหนเขาบอกว่าจะมีตรวจหมวกตรวจกระจกตรวจท่อเงี้ยผมจะเอารถไปจอดไว้ข้างนอก
เออเออ เออ
จะไม่เอาหมวกมาก็คือจะติดรถเพื่อนมาคนที่มีหมวก
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
นะ ถ้ามาวันนี้เด็กนักเรียนเปลี่ยนแปลงความคิดไป
ใช่ก็คือ
ผู้ปกครองร่วมด้วย
ใช่ ก็คือแบบ เต็ม 100% เลยตอนเนี้ย
อืม
ก็คือแบบหลังจากที่ไม่ค่อยเห็นมีใส่ประปรายก็คือแบบทุกคันมีหมวกกันน็อก
แล้วผู้ปกครองท่านนี้นะคะ ดีค่ะ
ดีมาก
ดีมาก ยังไงเอ่ย มันปลอดภัยต่อลูกหลานเราไหมยังไง
คือ ใช่ๆปลอดภัยเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ยังช่วยได้
นะ ขอบคุณมากๆเลยที่ ร่วมเป็นหนึ่งแรงที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเด็กนักเรียนก่อนออกจากบ้านก็ต้องมีผู้ปกครองดูแล เมื่อถึงโรงเรียนทางโรงเรียนก็ต้องร่วมกันดูแลนะคะ เป็นความร่วมมือที่สำคัญยิ่งเลยในการที่จะทำให้หมวกกันน็อก 100% แล้วก็พรบ 100% ค่ะ ค่ะ สำหรับโครงการปิดโรงเรียนเปิดโรงรถวันนี้นะคะ ทำให้หมวกกันน็อกของเรา 100% พรบขาดอีกนิดหน่อยแต่คาดว่าเราจะให้จบโครงการด้วย 100% ทั้งหมวกกันน็อกและพรบในฐานะที่เราเป็นประธานนักเรียนเป็นผู้นำนักเรียนเรารู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้บ้าง
ก็ดีครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่สภ.ทุ่งหลวงครับที่มาให้แนะนำเรื่องกับจักรยานยนต์หมวกกันน็อกและพรบครับ
อืม
หรือเด็กคนไหนไม่ใส่หมวกกันน็อก ก็
มอบเลย
ต้องมอบให้ครับ ต้องขอขอบคุณเขาอีกครั้งครับ
การที่มีโครงการเรา 100% เป็นยังไงบ้างลูกสาว
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า ในบริเวณโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีแบบจำนวนเด็กแว้นเยอะมาก แล้วก็มีการแว้นรถค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบมีหมวกอัตราในการอันตรายก็จะน้อยลงค่ะ
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตที่ดีค่ะ
ของใครคะ
ของนักเรียนค่ะ
ใช่แล้วโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือของทางโรงเรียนตำรวจและผู้ปกครองที่ทุกคนร่วมกันโดยผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยที่จะหวังว่าจะเกิดขึ้นก็คือลูกนักเรียนของเราลูกสันติปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% นะคะ